ที่มันเน็ตสว่างกันนะ
สบายดี สบายดี สวัสดี พี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็คือถ่ายก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย มื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะ มื้อที่น้องลี่ลงคลิปนี้ก็คือเป็นมื้อที่เดินทางเข้าประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้เนาะสิมาเฮ็ดเวียก ก็คือมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดแล้วแต่ว่าแดดมันฮ้อนฮ้อนสี่สิบองศาแดดจ้าเลยทุกคนก็เลยว่าถ่ายคลิปมามันก็สิเป็นมืดๆแต่ว่าตอนแลงหลังจากที่พักสวยไปแล้วก็มาอ่ากินข้าวสวยแล้วแล้วมาตอนแลงตอนนี้ก็บ่ายสองทุกคนเนาะแต่ว่าตอนแลงนี้พัดฟ้าบดนี่ทุกคนสังเกตเห็นท้องฟ้าจะมืดเลยก็ถือว่าอู้คักเนาะงานในวันนี้ก็คือเป็นงานปลูกสับปะหลังหรือว่าปลูกมันต้นเนาะก็คือเศรษฐกิจช่วงนี้ก็คือเงินเฟ้อเลี้ยงไก่กินกับบ่ไหวหัวอาหารทุกคนก็เลยว่าแม่ก็เลยว่าปลูกมันต้นแล้วก็ปลูกสลีตอนนั้นน้องลี่ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะมาปลูกกันสามคน มีน้องปาน มีแม่แล้วก็น้องลี่นะทุกคนเนาะมื้อเช้านี่ก็คือกัน
ตัวนั้นไม่ตัวเสื้อหรอ ฮะเอาทางเทิงลงแม่ มาขวดทางเทิงลงบุขวดถึงกองเป็น
น้องปานก็อู้เก่งขนาดมื้อเช้านี่นะทุกคนแดดฮ้อนฮ้อนน้องปานก็เฮ็ดเรียบร้อยเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวน้องลี่สิถ่ายบรรยากาศการเฮ็ดเวียกให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะเอื้อยเพิ่นอยู่บ่สบายเจ็บท้องบ่ได้มาเนาะมีแต่น้องลี่แม่แล้วก็น้องปานอ่านพ่อเพิ่นพัดไปคุมอ่าไปแก้ลักหัวมาให้อ่าพ่อเสี่ยวคนมงเพิ่นมารับจ้างรับจ้างอันฝั่งลักหัวนี่เด้นี่ทุกคนนี่นี่นี่ฝั่งลักหัวนี่เด้อ้อมดินเพราะว่าสิปลูกยางพาราใส่เนาะนี่ทุกคน
ดูขวดเถอะมื้อเช้านี่นางปาก
อันนี้จะเป็นดินแปลงที่ติดกับเฮือนของน้องลี่เลย แต่ว่าค่าลักหัวตัวนั้นไปนี่ค่าลักหัวตัวนั้นไปจะเป็นดินของเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ
เออแล้วละอันบ่เห็นก้างแล้วไม่แล้วหมดแล้วนะ
ค่าดินนี้มาก็คือเป็นของแม่เนาะ
มาแล้วมาละ ผมแต่อันก้าง
มื้อเช้านี้ปลูกจากบอนนี้ไปบอนพุ้นทุกคนน้องลี่กับน้องปานแล้วก็แม่
สบายดี
แม่น้องปานเด้อทุกคน เอาเฮ็ดเวียกเบิ้งเฮ็ดแนวใด มื้อเช้านี้ละแม่นอันน้องลี่เป็นผู้ขุด เปลี่ยนกันกับแม่แล้วกะ แม่เป็นผู้ยาย ยายจะยายอันนี้ใส่ นี่ ตัวน้อยละแม่นใส่สอง ตัวใหญ่ละแม่นใส่อันเดียว นี่ ตอนท้ายคลิปนี้ก็ฟ้าฮ้องอยู่เลยนะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศมันมืดครึ้ม แต่ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าเปิดมืดโหมดเครื่องบินเรียบร้อยละ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งน้องป่าน เฮ็ด นี่แม่เป็นผู้ขุดแล้วก็ยายใส่เรียบร้อยละ น้องป่านก็จะเป็นผู้ที่ อันฝังนี่ทุกคน อันนี้ถ้าถามว่าเป็นอย่างคือว่าเฮ็ดนอนเดี๋ยวนี้เอาขี้ดินถมเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแปลกสำหรับ อันคนไทยบ่เพราะว่าคนไทยเพิ่นจะเอ็ดเป็น อันตั้งไว้เนาะเอาเดี๋ยวสิมาถามแม่เป็นเด้อคือเอ็ดนอนเดี๋ยวนี้แม่
จักเพิ่นว่าแนวพันธุ์อันนี้แนวพันธุ์ต่างหากบ่แม่นแนวพันธุ์อันแบบคนไทยปลูกนะ
เออแนวพันธุ์อันตอนอีแม่เอ็ด อัน ตะกี้พุ่นเอ็ดให้โครงการหันปลูกตั้งหันเพิ่นเอิ้นคงเพิ่นเอิ้นมันอันเด้อนะ มันพันวะ
อืมแนวพันธุ์มันพันธุ์ พันธุ์ที่ได้พูดแหละมันมีหลายแนวพันธุ์นะ
อืมตัวนี้เป็นอันมันต้นแดงทุกคน
อืม
เป็นมันต้นแดงที่แบบเขาเอาไปมกกินแล้วมันผงๆก็ดีแต่หากมันก็สิหลายมันแตกต่างจากมันตัวที่อัน
แต่ว่าหากมันหลาย อืม
ตัวที่มันสีขาวหันได้ทุกคนเนาะ นี่แม่ก็จะเอานอนใช้แบบนี้เลยทุกคน มันอันนี้อีแม่เคยปลูกตั้งปีกานี่แล้วเนาะมันบ่ออกหัวเลย
บ่บ่ได้ปลูกตั้งมันอันนี้
นี่นะ
อืมตั้งปลูกนอน
อืม
มันอันนี้แนวพันธุ์มาแต่เสียงข่วง
อืมอันนี้ก็
แต่ว่ามันเป็นหมากหลายหากมันยาวอีก
อืม
เราก็จะมาปลูกไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไก่กินเป็ดไก่กิน
อืม
เพื่อลดผ่อนหัวอาหาร
อืม มื้อเช้านี้มาปลูกเป่าหนึ่งทุกคนเป่าบักใหญ่ๆเนาะแดดฮ้อนฮ้อนจะว่าที่เห็นหน้าเละหน้าดำบ่ต้องแปลกเลยทุกคน มื้อนี้กานี่เต็มเป่าหันเต็มถุงแล้วก็เต็ม อันคุเต็มเป๊ะเอาน้องปานจัดการ
เสร็จแล้ว
นี่คุณนะ นี่
แล้วละ
นี่อีกไอ้นึง
แม่อย่างที่หนึ่ง แล้วแล้วน้องป่านเป็นผู้พักผ่อนก็แม่ ตู้กับซอรี่เป็นผู้ขุดแล้วแล้วจังยายน้องป่านจังถม
นี่ทุกคนพอเซี่ยวเพื่อนอัน มารับจ้าง
มาปานมาไม่ตุ๊ก
มาล้อมหัวช่วยพ่อทุกคน มาล้อมหัวช่วยพ่อคด เพราะว่าพ่อเพิ่นก็เรียกหลายเฮงจนว่าบ่แล้วเวียกบ่ร้อนเวียกทุกคนจ้างมาสองคน แม่ค่าแห่งจ้างหันเท่าเดิมแม่
แสนสาว
แสนสาวก็จะตกถึกอยู่สองร้อยสี่สิบบาทต่อวัน เพิ่นจะกินข้าวสวยนำ ถ้าเพิ่นกินข้าวเองหันเพิ่นจะเอาอยู่อันวันละสามร้อยบาทเนาะแม่เนาะแสนห้าจะถึกอยู่สามร้อยบาทได้ทุกคน ให้น้องป่านเป็นตากล้องให้สิได้เรื่องอยู่บ่เนาะได้เรื่องอยู่ว่ะ เห็นอยู่ว่ะ เห็นหมดบ่
อืม
ฮะ
เห็น
ตัวใหญ่ใส่อันเดียว เทือกก็น้อยน้อย ตั้งแต่สมัยโบราณ เสือตั้งแต่ยังดุนพุ่นนะตั้งแต่ดุนพุ่นเมื่อกี้นี่พักกองไป ไปขุดมาแล้วแล้วทุกคน เพราะว่าให้น้องป่านจับกล้องให้น้องป่านบลึงนะเอาโทรศัพท์ถ่ายวันนี้ก็มีแต่ยาย แม่ก็มีแต่ยาย
แล้วก็มีแต่พูด
น้องกับน้องป่านก็มีแต่ถุม มีแต่ปลูกไว้แล้วนี่นะ ถ้ามันขึ้น ถ้าบัตรสิขุดมาแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อทุกคนจื้อไว้เด้อบอนนี้เด้อ นี่เลี้ยวไปด้านนี้ก็จะมีภูผา สวยงาม ด้านนี้ก็จะอ่า ไฟไหม้เนาะทุกคนเนาะนี่
ไม่ที่เขาที่เขา
อันนั้นจะเป็นหอยไฟไหม้เด้อทุกคนที่ด่างๆฮะบอนนี้เพิ่นเอิ้นว่าภูโยม เนาะ
เพิ่นเสาจูดแล้วเนาะ
มันบ่มีบ่อนไหม้ละ บ่สร้างกะก็เพราะว่ามัน บ่ได้ไหม้ เมื่อยบ่ปาน
อืม
เมื่อย
ไม่ได้ต้องอดทนเลย
ฮะไม่เด้อเกาะ ไม่เด้อเกาะ
เมื่อยก็ต้องอดทนเอ่ย
เป็นเด้อคืออดทน
เอา เฮ็ดมาก็เฮ็ดเลยเอ่ย
เฮ็ดมากก็เฮ็ดเลย
อืม
อีปานดุมั่นวะ
เป็น
เป็นหยังคือดุมั่นปิ้นมาปิ้นมาว่าดีๆ
กระดุมันเอ่ย
เป็นหยัง เป็นหยังคือดุมั่น
จุมัน
ผู้ใดบอกให้ดุมัน
แม่
แม่
อ่า
แม่ว่าน่ะเด้อ
<laughs>
แม่บ่ดู
แม่บอกว่า
แม่เดี๋ยวแม่บ่ดูว่าแม่นะ
แม่บอกว่าถ้าดุมันแล้วมีคนฮัก
แม่บอกว่าถ้าดุมันแล้วมีคนฮัก
คนแพง
มีคนฮักคนแพง
อืม
และอีลาก็เลยดุมัน
<laughs>
ถ้าซาลีบอกอีลาขี้คานดิ
ก็บอกขี้ข้าน
เป็นเด้อคือบ่ขี้คาน
แม่สอนบอกให้เป็นคนดี
แม่สอนเป็นคนดี
<laughs>
<laughs> เอาไป เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เหตุผลน้องป่านดุมันทุกคน <laughs> กระดุแท้ได้ล่ะ เมื่อสวยแดดฮ้อนฮ้อนกันยังเฮ็ด บอกเพิ่นว่าสิให้ค่าแห้งสิบพันกีบ ยี่สิบบาท ไป ตอนนี้ไปปลูกมันมาแล้วทุกคน เมื่อยแท้เมื่อยว่า
แต่เรียนนี่เนี่ย
ไปซื้อ ไปซื้อยำจีน
อืม
ห้าสิบบาทมากิน
โอ้
แก้เมื่อย
แม่นี่ไม่ยัง
เออเออน้ำอันนั้นน่ะกินไปน้ำชา
ฮะ
น้ำชามันเปื่อย น้ำชาเขียวเปื่อยกินไหม
ยำจีนจ้ะทุกคน
ไม่ยังกินโล
มีพี่พี เอฟ ซี ผู้ใดเคยกินบ่ ยำจีน
นี่อันนี้กินได้บอก
กินแล้วแม่
กินได้เหรอ
นี่
กินใส่ลงไปค่ะ กินไป
หน้าตายำจีนเดี๋ยวที่ซิมให้ เอฟ ซี ดู
นี่อยู่
อันนี้ตั้งกล้องไว้โต๊ะเดี๋ยวทุกคน ก็เลยว่าภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนั้นเนาะ พับต่ำเพราะว่าน้องลี่ยังบ่มีขาตั้งกล้องเทื่อ ยังบ่ได้ซื้อเทื่อทุกคน เดี๋ยวสิไปอ่าเบิ่งแนวคักๆก่อน
ให้อันนี้คือนี่
มาเด้อ
อืม
เป็นอะไร แม่เทปูนโต้โดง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 
อยู่เป็นแต่แนวนี้เนาะ
ร้านนี้กินเท่าใดก็แซ่บตลอดเลย แซ่บถูกใจตลอดเลยร้านนี้ เผ็ด ชิมวะ
อืม ฉันชอบไผ่
อยู่อยู่ เอ้า นึกว่าเป็นแต่แนวนี้นะลูกเอ้ย เป็นแต่แนวนี้
จุคอย
บ่ได้ บ่ได้เลย
น้องป่านกับเอื้อย ไปเลี้ยงควาย
บ่ขึ้นละ
ก็เลยว่าบ่ได้มากินนำทุกคน
เอาเนี่ย
อืม เอาไป
ยำจีนยำใจ แก้เมื่อย
ค่อยๆค่อยมันสิแตกได้
โอเค
มามามาแม่สิเกี่ยว
ทุกคน
เป็นค่อยมัน
คลิปนี้น้องลี่ก็จะขอฝากไว้จะเพียงเท่านี้กันเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมาถามแม่ท้ายคลิป เพราะว่ามื้ออื่นน้องลี่จะเดินทางไปไทยแล้ว แม่ นี่แม่ปังเมื่อยว่าไปปลูกมัน
สุดยอด <laughs> ฮ้อนจนว่าอยู่กับจุอยู่บ่เป็น
ฮ้อนเนาะ อืม
เมื่อย
มื้ออื่นเราสิไปถ่ายอีกแล้วก็
อ้าว ตลอดเลยว่าเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
<laughs> ว่าแม่นติดใจ เอฟ ซี ไทยบ่คือว่าไปตลอดแต่
ติดใจประเทศไทยแล้วทุกคน เอฟ ซี เพิ่นก็ต้อนรับดีเนาะ
อ่า
สิไปอีกกันเด้อ
ไปแล้วแหละคันติดใจแล้วก็ไป มีโอกาสแม่ก็สิไปนำ
แม่หวังว่ามีโอกาสแม่สิไปนำแต่ว่าช่วงนี้ก็คือบุกปลูกยางแรกก็เลยว่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
อืม
ไปไทยมาแล้วน้องลี่ก็มีแผนจะไปบ่อนอื่นอีกทุกคนติดตามไว้เด้อ โอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้บ๊ายบาย
เมียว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 
ขอตัวกินยำจีนก่อนเด้อทุกคน
แม่
เออมีคน